นี่นะคะเราได้กล่องตัวนี้เป็น X96max Plus นะคะ ราคาอยู่ที่ 2,000 เอ้ย 1,299 บาทนะคะ แล้วก็มีค่าส่งรวมเป็น 1,328 บาท ตัวนี้จะมีตัวสาย DC นะคะ เป็นสายชาร์จนะคะ แล้วก็ เป็นสาย HDMI ต่อมาให้นะคะ ตัวนี้คือพอร์ตด้านหลัง พอร์ตด้านหลังตัวนี้นะคะ สามารถ ตัวนี้คือ DC นะคะ เราเสียบไปแล้ว ตัวนี้ Optical คือสำหรับเครื่องพวกคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าๆนะคะ แล้วก็ HDMI แล้วก็มีสายแลนช่องเสียบสายแลนสาย AV นะคะได้ โอ้แล้วก็มีพอร์ต USB มาให้นะคะ มีช่องเสียบการ์ดด้วย
เอาแค่นี้เสียบแล้ว
เสียบแล้วนะคะ ตอนนี้ เราก็ลองเสียบปลั๊กบูตแล้วมาเปิดทีวีปุ๊บ
ทีวี ตัวนี้
เนี่ยเครื่องมันจะขึ้นว่าบูต
เลือกเลือก A HDMI แล้ว
อ่าแล้วเราก็ไปเลือกตัวซอสของ เอ้ยมันเราเลือกแล้ว อ่านี่ขึ้นมาแล้วชึบ
ลองเกาะ Wi-Fi เข้าหา Wi-Fi
ใช่แล้วเราก็ต้องไปดูพวก
เสียบเราเนี่ย
เราต้องตั้งนาฬิกาก่อน
เอาใหม่สิบห้าศูนย์สองสองห้าสี่สามอ่าชิบชิบชิบไงต่อ รอก่อนเหรอ มันได้ยัง ได้แล้วกำลังรับที่อยู่ IP เชื่อมต่อแล้วเรียบร้อย แล้วก็ออกใช่ไหม
อืมเด็กไป
ไหนอะ
จะทำไมก็ทำ
อ้าวไม่เห็นเลื่อนได้เลย
ก็นะ Google นะ
ไม่ก็เนี่ยมันตรงนี้มันเลื่อนอ๋อมันก็ต้องเลื่อนไปอย่างนี้หรือเปล่า
เองไปกด อันสุดท้ายนะเออนั่นแหละ
อ๋อมันถึงจะเลื่อนเนี่ยเหรอ
อืม
เรา test ดูนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ ไม่รองรับภาษาไทยนะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถรองรับภาษาไทยเราลองดู YouTube แล้วกัน ชึบตึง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 ลองดูเลยค่ะ มายัง นี่เราต่อตัวลำโพงแล้ว เราไม่ต้องต่อดาวเทียมแล้วนะจ๊ะ
อืม
โอเคเรียบร้อย เอ้ยเดี๋ยวลอง test ตัวนี้
ซุปตาของเราทั้งสองคนไม่มีใครทายถูกเฟลหมดเลยครับ
เราลอง test นี้
เสียบเลย
คุณคือความหวังของเทปนี้
มันมีเหลืออยู่ช่องหนึ่ง
ไหนเราลองเสียบ
ครับคุณสแตมป์อภิวัตร ถูกต้อง
เรา
มันอยู่ที่คนใบ้แล้วล่ะว่าผมจะทายถูกหรือเปล่า
สอบ
พี่คู่ผมหายขยับมาดี
พี่เบลมาต้องนั่งกับพี่ไผ่ที่เขาอุตส่าห์แยกคู่ไปแล้ว
ๆเออ
แหม
และกระชากหัว
อุ้ยคำใบ้สำหรับนักร้องหลังกำแพงหมายเลขสามคนนี้ ผิวขาว
เอาลองดู
หุ่นเป๊ะ หน้าเก๋และสตาร์มีเสน่ห์
ลองใช้คีย์บอร์ดดู
คุณใหม่ดาวิกาครับผม นี่ไงคำตอบเมื่อกี้ไง
รู้หนูรู้ใคร
ใครครับ
คุณสอนรามเทพิทักษ์บ้าบอนะผู้ชาย
สอน โอ้โห
หนูนาเธอไม่ช่วยฉันเลย
มึง คนคนนี้ความสามารถครบครันครับ อะไรที่ว่ายากในวงการ เธอทำมันแล้วทั้งหมด
เฮ้ยโห
เฮ้ย
อะไรดี
เฮ้ยโห ผมยาวผมตรงนี้นะเหมือนใหม่นะ
มาสเตอร์เชฟ
เคยเต้นอย่างนี้ ใหม่เคยเต้นอย่างนี้
อะเราลองภาษาไทยดีกว่าเนาะ
โอ้โห
อืม
ดีกรีไม่ธรรมดาครับ เพราะว่าขึ้นชื่อว่าเป็นลูกรักของตัว
นักร้อง
เปลี่ยนภาษาเหรอ
แม่ในวงการ
วงการไหน
เป็นภาษาก่อนนัก
ลูกทุ่ง
อืม
ร้อง
สตริง
ได้ทุกวงการ
เอ้า
นี่เลย
อะไร
แต่อรไทย
ได้แล้ว
เอะอะเราเข้าคู่จิ้นเราตลอดเลยอะ
อ้ำพัชราภาไงลูกรักของพี่เอศุภชัย
เดี๋ยวนะ
อะถ้าเป็นอย่างนั้นก็ถูกต้อง
อ่า
แล้วเธอฝากมาบอกนะครับว่า หลงทางยังพอรู้ทางกลับ
มันจะเปลี่ยนยังไงอะ
แต่ถ้าหลงรักพี่สแตมป์ต้องทำยังไง
มันเปลี่ยนยังไง
นี่กดขึ้นมาสิกดเนี่ยนี่แหละไอ้ลูกโลกเนี่ย
ไหน อ๋อ นี่
เออ
ก็เปลี่ยนจากนี้เลยไง ก็ไม่ได้อะ
เปลี่ยนอีกทีกดอีกทีมันจะเป็นแต่ภาษาอังกฤษใช่ไหม
ใช่
ยังไงก็ใช้ได้แต่เมาส์อะเอาเมาส์ชี้
ก็ไม่เป็นไร เราใช้เมาส์ก็ได้
เอาเมาส์ชี้เอาเงี้ย
ก็เหมือนแป้นอยู่แล้วเนาะ
อืม อืม
อ่า นี่ใช้ได้ กาตูน
ถือเมาส์อันเดียวไงถอดถอดคีย์บอร์ดออก
เออโอเคคุณภาพเสียงนะคะ ลองดู
ถอดคีย์บอร์ดออก
ชัดไหม
ลาซาด้าดีลดีแถมยังส่งฟรี
อีกช่องหนึ่งก็ไว้ใส่พวก USB
Baby Bus คลิกที่นี่เพื่อกด
ได้
subscribe นะครับ
เราดูตรงไหน ตรงไหนโอเค บ๊ายบาย จบแล้วนะคะวันนี้